สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะมาแชร์วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ซึ่งตั้งค่าหน้ากระดาษตั้งค่าแบบไหนก็คือ เราจะให้หน้า 1 เป็นหน้ากระดาษที่เป็นแนวตั้งนะคะ ส่วนหน้าที่ 2 เป็นแนวนอน และหน้า 3 กลับมาเป็นแนวตั้งอีกครั้งหนึ่งซึ่งวิธีการตั้งหน้ากระดาษแบบนี้เราไปดูวิธีกันเลยค่ะ วางเคอร์เซอร์ไว้ที่บรรทัดสุดท้ายของหน้า 1 ค่ะ จากนั้นไปที่ Layout แล้วก็ Breaks ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น next page ค่ะ เขาก็จะเปิดหน้าที่ 2 ขึ้นมานะคะ เราก็กด delete นะคะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ในหน้าที่ 2 เราก็วางเคอร์เซอร์ไว้ที่บรรทัดสุดท้าย ไปที่เดิมเลยค่ะ layout แล้วก็ breaks นะคะ มาที่ next page อันนี้นะคะ คลิกไปเลย เราก็ได้ตอนนี้ได้หน้ากระดาษมาทั้งหมด 3 หน้านะคะ ซึ่งหน้าที่เราจะตั้งให้เป็นแนวนอนก็คือหน้าที่ 2 เราก็กลับมาในหน้ากระดาษที่เป็นหน้า 2 นะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกรูปแบบของหน้ากระดาษตรงนี้นะคะ orientation ค่ะ เราก็เลือกเป็น landscape ได้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าเดี๋ยวย่อให้ดูนะคะ หน้าที่ 2 ถูกปรับให้เป็นแนวนอนเรียบร้อย ถ้าสมมติว่าของใครอยากได้แค่หน้า 2 ให้เป็นแนวนอนแล้วเขาเพิ่มหน้า 3 ขึ้นมาเรากด delete ที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ เพื่อลบหน้ากระดาษไป เราก็จะได้หน้า 1 เป็นแนวตั้ง แล้วก็หน้าที่ 2 เป็นแนวนอน และหน้า 3 เป็นแนวตั้งค่ะ ลองนำไปปรับใช้กับงานของทุกท่านดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ